คุณทำแค่หนึ่งสิ่งนี้แล้วลูกค้าจะไม่ต่อราคาคุณอีกเลยครับ ผมคิดว่านักขายเนี่ยนักธุรกิจหลายคนเนี่ยจะเจอสิ่งที่เรียกว่าลูกค้าชอบต่อราคา เวลาลูกค้าต่อราคาเนี่ยบางทีคุณจำใจต้องอยากขาย คุณจะต้องลดกำไรของตัวเองลงครับ แต่คลิปนี้ผมจะบอกเทคนิคหนึ่งอย่างที่จะไม่ให้คุณจำเป็นต้องลดราคาครับ นั่นคือคุณจะต้องปักธง คุณจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดเป็น Top of Mind ในใจลูกค้าของคุณครับ ซึ่งวิธีนี้การที่คุณจะทำได้เนี่ยนะครับผมนะฮะมันอาจต้องใช้เวลาหน่อย แต่ถ้าเกิดคุณทำได้แล้วเนี่ยลูกค้าจะซื้อของจากคุณ โดยไม่ไม่จำเป็นต้องต่อราคาครับ ผมยกตัวอย่างครับสินค้าอย่าง iPhone เนี่ย iPhone เนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดของวงการมือถือมาหลายปีเลย ทุกคนก็รู้ เวลา iPhone ออกรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นรุ่นรุ่นเดิมๆเนี่ยที่อาจจะลดลงจากรุ่นปัจจุบันไปสักรุ่นหนึ่งที่คุณไปซื้อตามช็อปเนี่ย คุณไม่สามารถต่อราคาได้นะ มันอาจจะมีแค่โปรโมชั่นบัตรเครดิตโปรโมชั่นร้านค้าครับ แต่ตัว iPhone เองเนี่ยเขาไม่ลดราคา และราคาเนี่ยเขาแพงกว่ามือถือค่ายอื่นด้วยซ้ำเพราะว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งในใจลูกค้าแล้วไงครับ ทีนี้วิธีที่จะสร้างให้คุณเป็นเบอร์หนึ่งในใจลูกค้าเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดสองวิธีครับ แบบแรกครับ คุณจะต้องอัดคุณภาพไปในสินค้าและบริการของคุณให้ได้มากที่สุด คือคุณไม่ต้องกังวลนะฮะ ในตลาดเนี่ยมันจะมีตลาดระดับบนๆที่คนส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะยินดีซื้อของซื้อสินค้าบริการที่คุณภาพดีเสมอ เขาไม่ได้ดูที่ราคาถูกสุดอย่างเดียว เพราะฉะนั้นให้คุณอัดคุณภาพคุณให้ได้เยอะที่สุด ถึงราคาคุณจะแพงกว่าคู่แข่งก็ไม่ต้องกังวลฮะ มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นตลาดบนเนี่ยอยากจะซื้อเสมอครับ อันที่สองครับ คุณจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญครับ ซึ่งเริ่มต้นด้วยด้วยการทำคลิปสร้างตัวตน ไม่ใช่คลิปขายนะฮะ ไม่ต้องไปยิง ad แต่ทำคลิปสร้างตัวตนให้คุณมีความรู้มีความชำนาญในตลาดตรงนี้ แล้วพอคุณให้ความรู้ลูกค้าไปเรื่อยๆเนี่ย ลูกค้าก็รู้สึกว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ พอลูกค้ารู้สึกว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ย เวลาเขานึกถึงสินค้าหรือบริการอะไรในตลาดเนี่ยเขาก็จะนึกถึงคุณก่อนนะฮะ พอคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ คุณเป็นเบอร์หนึ่งลูกค้านึกถึงคุณ คุณเป็นหนึ่งในใจลูกค้าเมื่อไหร่เนี่ย คุณก็ไม่จำเป็นต้องลดราคาครับนะเพราะฉะนั้นทำสองอย่างนะครับ ก็คืออัดคุณภาพให้ได้มากที่สุด ตั้งราคาให้สูงหน่อยก็ได้ แล้วก็อันที่สองก็คือทำคลิปสร้างตัวตน สร้างความคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในตลาดนี้ สร้างให้คุณเป็น top of mind ในวงการนั้นนะครับ หากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆ ความรู้แบบนี้นะครับ คุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ ทุกวันเวลา เจ็ดโมงเช้าเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณครับ